สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Faiichillver จ้า วันนี้ฝ้ายได้มากางเต็นท์ที่แคมป์นายพรานนะคะ อยู่ที่มวกเหล็กสระบุรีนี่เองจ้าสำหรับค่าบริการนะคะ คนละ 250 บาท เด็กไม่เกิน 10 ปีเข้าฟรีจ้า ที่นี่รองรับคาแคมป์นะคะบวกเพิ่ม 150 บาทต่อคัน ราคานี้ไม่รวมค่าเข้าลานคนละ 250 บาทนะคะสำหรับห้องน้ำค่ะจะแยกชายหญิง ห้องน้ำค่ะจะมีชาย4ห้องหญิง4ห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นแต่เป็นบางห้องค่ะสำหรับน้ำนะคะไม่แรงมากแต่ก็ใช้ได้นะคะทุกคน มีจุดล้างจานและจุดทิ้งขยะให้นะคะลานแคมป์นายพรานนะคะ อยู่ใกล้ไร่ภูนับดาว ทุกคนน่าจะเคยมาแล้ว เกือบลืมไปนะคะ สัตว์เลี้ยงสามารถนำเข้าได้ แต่ก็ต้องดูแลด้วยนะคะ บริเวณลานนะคะ จะเป็นลานหญ้าหมดเลย มี2ขั้นนะคะ ทุกคน มีรถเข็นให้ มีจุดต่อไฟให้นะคะ แต่ว่าแนะนำแจ้งพนักงานนะคะ พนักงานจะเอาปลั๊กพ่วงมาให้จ้า ที่นี่นะคะไม่มีห้องพักนะคะ ทุกคน มีเต็นท์และโต๊ะเก้าอี้ให้เช่า แต่ว่าไม่มีไฟชีตให้เช่านะคะสำหรับการทำอาหารนะคะ สามารถทำได้ แต่งดก่อไฟบนพื้นหญ้า ทางร้านนะคะมีหมูกระทะขาย
ฟรีน้ำแข็งค่ะทุกคน
ไม่มีอาหารตามสั่งหรืออาหารอื่นๆจำหน่ายนะคะ แนะนำทุกคนซื้อเข้ามาได้เลยสำหรับการเดินทางนะคะ ทุกคนเดินทางไม่ลำบากค่ะ รถเก๋งหรือว่ารถแต่งนะคะ สามารถขึ้นมาได้ ทางอาจจะโค้งนิดหน่อยแต่ว่าไม่ชันมากค่ะ นี่นะคะฝ้ายเอาเนเธอร์ไฮ 6.0 มากางนะคะ ดูกันว่าจะเอาอยู่ไหม
โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย อยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องมาตกระกำลำบาก โอ้โหมาดายาทำไมเนี่ย
พวกมึงจะท้อทำไมวะ มึงไม่เคยได้ยินเรื่องชาวบ้านบางระจันเหรอ นายทองเหม็น นายจันหนวดเขี้ยว ต่อสู้กับข้าศึกตั้งหลายพัน
แต่สุดท้าย ทุกคนก็ตายหมดไม่ใช่เหรอวะ?